สวัสดีครับ พบกับ GARAGEsociety ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP เฉพาะกิจนะครับ ก็จะไปไวนิดนึง เดี๋ยวจะพาไปชมลักษณะหน้าเครื่องยนต์ของรถตู้ Hyundai H1 รหัสเครื่องยนต์ D4CB นะครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันครับ ครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณที่ใต้ท้องรถนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยที่ตัวแรกนะครับ ด้านบนสุดตัวนั้นจะเป็นไดชาร์จนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นผู้เล่ปั๊มน้ำนะครับ วิ่งมาปุ๊บ ตัวนี้ก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์ ถัดมาก็จะเป็น อันนี้เป็นในส่วนของผู้เล่หน้าเครื่องนะครับ แล้วก็มาจบที่ปั๊ม power ครับผม บริเวณนี้ ลักษณะการคล้องสายพานนะครับ จากไดชาร์จจะลงมาที่ผู้เล่ตัวที่ 1 แล้วก็ขึ้นไปคล้องที่ผู้เล่ปั๊มน้ำแล้วก็จะวิ่งลอดลงมา คล้องที่ผู้เล่ขับนะครับ แล้วก็จะเข้าไปที่คล้องไปที่คอมเพรสเซอร์แอร์แล้วก็จะขึ้นมาคล้องที่ผู้เล่ขับอีกตัวนะครับ แล้วก็จะคล้องที่ผู้เล่หน้าเครื่องยนต์ แล้วก็ขึ้นมาคล้องที่ลูกรอกตัวตั้งสายพานอัตโนมัตินะครับ แล้วก็วิ่งเข้ามาคล้องที่ปั๊ม power ขึ้นกลับไปที่ไดชาร์จนะครับ วิธีการปลดสายพานหน้าเครื่องยนต์ สังเกตง่ายๆนะครับน็อตตัวตั้งสายพานอัตโนมัตินะครับ ให้เราเอาประแจเบอร์ 17 หมุนมาทางตามเข็มนาฬิกานะครับ แล้วเราก็จะสามารถปลดสายพานหน้าเครื่องออกได้เลย ต่อไปจะมาพูดถึงลูกรอกสายพานของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 4 ตัวนะครับผม จะมีตัวที่ 1 เป็นน็อตเบอร์ 14 นะครับ ตัวที่ 2 เป็นน็อตเบอร์ 14 นะครับ ตัวที่ 3 เป็นน็อตเบอร์ 14 นะครับ 3 ตัวนี้จะเป็นน็อตเบอร์ 14 ก็คือเป็นผู้เล่นะครับ ส่วนลูกรอกตั้งสายพานจะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นหัวน็อตเบอร์ 17 นะครับผม สังเกตง่ายๆ ลูกรอกตัวนี้กับลูกรอกตัวบนนี้ จะใช้ลูกปืนเบอร์เดียวกันนะครับ เป็นลูกปืนเบอร์ 6303 นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นลูกรอกตัวใหญ่จะแตกต่างจากเพื่อน จะใช้ลูกปืนเบอร์ 6202 นะครับ แต่ถ้าท่านใดที่จะเปลี่ยนลูกรอกหน้าเครื่อง จะแนะนำให้เปลี่ยนทั้งตัวนะครับ เพราะว่าเห็นมี บางเคสนะครับ ใช้วิธีการใช้ลูกรอกตัวเดิมแต่อัดลูกปืนเปลี่ยนนะครับ ซึ่งถ้ามองจากหน้างานแล้ว ลูกรอกทั้งตัวเนี้ย ราคาไม่สูงมากนะครับ แต่ละตัวแค่หลัก 1,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะครับผม กับระยะเวลาที่เราจะใช้รถได้อีกนานนะครับ ก็จะแนะนำให้เปลี่ยนทั้งตัวเลยนะครับผม มาในส่วนของไดชาร์จนะครับ ไดชาร์จของ Hyundai H1 นะครับ จะใช้ขนาด 130 แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะไปไวนิดนึง เพราะว่าอยู่ในโหมดของการทำงานอยู่นะครับ ก็หวังว่า EP นี้จะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับผู้ใช้รถ Hyundai H1 สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ